สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาววันอาทิตย์นะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ค่ะเราก็มาเริ่มต้นดูดวงกันเลยนะคะเป็นดวงที่อาจารย์ วางตัวเลขไว้แล้วนะคะ ใน ฐานเขาเรียกว่า7ตัว 7ตัว4ฐานพิสดารนะคะ ในตำราโบราณนะคะ เราก็จะมาดูว่าเดือนนี้ชาววันอาทิตย์นะคะอาจารย์มองเด่นในเรื่องของ ถ้าบอกว่าเด่นในเรื่องอะไรต้องบอกว่าเด่นในเรื่องของการเงินเลยนะคะ ท่านมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโตๆนะมีเกณฑ์ได้ เงินจาก อาชีพหน้าที่การงานด้วยหน้าที่การงานก็โดดเด่นค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกก็มีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านพวก วิศวกรช่างเนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้การสื่อสาร พวกออนไลน์ก็ได้นะคะอันนี้จะโดดเด่นที่ มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบนั้นได้ด้วยนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนกับท่านมากมายนะคะในความหมายคำว่าสุภสหชปิตาโดยเฉพาะหัวหน้าผู้ชายหรือ เขาเรียกว่าเจ้านายผู้ชายจะเมตตา คนวันอาทิตย์มากเป็นพิเศษในเดือนนี้เวลาท่านมี เรื่องอะไรที่จะขอความช่วยเหลือ ในการสนับสนุน support อะไรก็แล้วแต่ท่านสามารถที่จะ ไปติดต่อกับหัวหน้าผู้ชายเจ้านายผู้ชายอย่างเงี้ยนะคะท่านจะได้รับความสำเร็จแบบง่ายดายนะคะ แล้วก็ปัตตานิในดาวพระอาทิตย์ยังแปลในแง่ของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะ ลูกค้าท่านที่ผ่านมาอยู่ๆเขาหายไปอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะกลับมามันแปลว่าลูกค้าหน้าเก่าๆก็กลับมา แต่ไม่ใช่ว่าหน้าใหม่ๆท่านก็ไม่ได้นะหน้าใหม่ๆก็เข้ามาด้วยหน้าเก่าๆก็ยังกลับมาเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องดีเด่นในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะไม่ว่าจะเงินจากการทำมาหากินนะคะดาวพฤหัสนะแต่เหนื่อยหน่อยนะต้องบอกก่อนเพราะพฤหัสเป็นโลกาวินาศอยู่แต่ในดวงไม่ได้ชนเสียนะคะในดวงชน มาตาพันธุกรรมะก็เลยมองว่าท่านยังมีความมั่นคง แต่เหน็ดเหนื่อยเพราะเป็นโลกาวินาศนะคะแล้วกรรมะมันก็กลายเป็นความรับผิดชอบที่ท่านจะต้องลุยเพราะมัน ฐานพระราหูแต่พระฤหัสไปชน ในคำว่าสิทธิโชคอยู่เพราะฉะนั้นก็ยัง ถึงแม้จะเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วคุ้มค่าต้องพูดอย่างนี้นะเหนื่อยแล้วคุ้มค่า เหนื่อยเราลงทุนลงแรงเราตั้งใจแต่ผลที่ได้กลับมามันคุ้มค่าในการทำนั่นเองนะคะตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเด่นในเรื่องของเงินเรื่องของงานมากมายความรักก็ยังเด่นอีกต่างหากนะคะ ส่วนเรื่องลูกน้องบริวารนะคะท่านก็อาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเครียดกับเขาอยู่บ้างนะคะอย่าลืมว่าตกคำว่าอริ แต่ดาวพระศุกร์ที่ตกคำว่าบุตตะโภคาลาภะไม่ได้ชนเสีย ก็แปลว่าใช่ลูกน้องบริวารเป็นอริก็จริงมันก็คือท่านอาจจะต้องเหมือนกับคอยจ้ำจี้จ้ำไชเขาบ้างไม่ใช่ว่าแบบสั่งงานแล้วปล่อยได้เลยนะคะเฉพาะเดือนนี้นะท่านอาจจะต้องยังต้องระมัดระวังเขาหรือคอยตามดูว่า งานที่มอบหมายไปเนี่ยมันลุล่วงสำเร็จหรือเปล่าระวังความสะเพร่าความเลินเล่อของเรื่องของลูกน้องบริวาร อาจจะทำให้ท่านต้องมานั่งแก้ไขงานอะไรประมาณนั้นอะไรที่เป็น เรื่องของความเขาเรียกว่าความสำคัญมากๆท่านก็ควรจะต้องระมัดระวังสักนิดหน่อยก็ได้นะคะ ในเดือนนี้แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ เขาจะทำความเดือดร้อนใหญ่โตนะมันก็แค่มีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆที่อาจารย์เห็นนะคะในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือถ้าเป็นเรื่องของใครที่มีบุตรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแปลว่าบุตรของท่านมีเกณฑ์ไปเรียนทางไกลหรือไปทำงานทางไกลถ้าเขาอยู่วัยทำงานเกิดขึ้นได้นะคะเพราะอริแปลว่าการเดินทางนะคะ แล้วก็ ลาภะเนี่ยยังให้ความหมายในโชคลาภเพราะฉะนั้นการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงของลูกของท่านในเรื่องของการไปเรียนหรือการไปทำงานในการเปลี่ยนนั่นคือการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ต้องให้การสนับสนุนบุตรของท่านได้นะคะ โอเคค่ะและบุตรยังแปลว่าการลงทุนด้วยในการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอริก็แปลว่าการลงทุนได้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ยังมองว่าชาววันอาทิตย์สามารถที่จะลงทุนอะไรอยู่ในขอบเขตที่ท่าน วางแผนไว้เนี่ยก็ยังมองว่าทำได้อยู่นะคะเพราะดาววันเกิดของท่านในเดือนนี้ได้ฐานจักรพรรดินั่นเอง แต่สิ่งเดือนนี้สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะ จะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่มีปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังเนี่ย นะคะโรคเก่าจะกำเริบได้นะคะเพราะว่า ถึงแม้พระเสาร์จะเดิน เขาเรียกว่ากาลโยคเป็นขุมทรัพย์แต่ ในดวงที่เราวางขึ้นมาเนี่ยพระเสาร์ตกคำว่าอริพยายะนะคะและพระเสาร์ชิ่งมหาเลข2คือดาวจันทร์เป็นคู่ศัตรูอยู่และพระจันทร์ก็เป็นอายุเดิมของคนวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็ต้อง เตือนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุด้วยนะคะสุขภาพเนี่ยจะเป็นในเรื่องของช่องท้องกระเพาะลำไส้ นะคะอุบัติเหตุให้ระวังทางน้ำด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วเราแก้ไขแบบไหนในกรณีแบบนี้นะคะหนึ่งอาจจะต้องบริจาคเลือดบริจาคโลงศพก็ได้ปล่อยปลานะคะเป็นการซ่อมดวงแก้ดวงของท่านนะคะแต่ท่านก็เสริมดวงของท่านได้ด้วยเหมือนกันในเรื่องอะไรในดาวที่เด่นในการเสริมดวงท่านคือแจกหนังสือสวดมนต์ถวายพวกผ้าไตรเนี่ยนะคะเนี่ยก็เป็นการเสริมดวงที่จะนำมาซึ่งโชคลาภในดวงท่านได้นะคะ เด่นในดวงในเรื่องของโชคลาภนะคะประจำ เดือนสิงหาคมของคนวันอาทิตย์ เลขเด่นในดวงของท่านจะมี 61549 นะคะ61549 เป็นเลขเด่นที่อาจารย์มองเห็นในฐานดวงของท่านนะคะ โอเคค่ะเรามาสรุปด้วยพลังงานไพ่อีก3ใบด้วยนะคะไพ่ทาโร่นะคะ ท่านได้ไพ่ราชินีเหรียญเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ไพ่ ห้าไม้นะคะเป็นเรื่องของ ความวุ่นวายในเรื่องของงานบ้างแต่แล้วท่านก็ยังสามารถเห็นไหมคะ6ถ้วยคือความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมองว่าใน เดือนสิงหาคมเนี่ยคนวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ท่านแบบ เขาเรียกว่าสู้ลุยเหมือนไพ่ที่เกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะห้าไม้เนี่ยมันคือการแข่งขันการมีคู่แข่งทางการค้าอย่างเงี้ยนะคะแต่ท่านยังสามารถที่จะนั่งบนบัลลังก์ ต่อสู้แข่งขันเอาชนะคู่แข่ง นะคะ6ถ้วยคือความสำเร็จอันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานได้การเงินได้หรือแม้กระทั่งความรักนะคะ ถ้าไม่เข้าอกเข้าใจกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความคิดเห็น ที่ไม่ลงรอยกันก็ได้แต่ยังไงเขาก็ยังรักท่านอะไรที่อดีตที่มีปัญหาก็จะไปสอดคล้องกับดวง7ตัว4ฐานพิสดารนี้เหมือนกันนะคะว่า ความรักความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันสามารถเคลียร์กันได้สามารถที่รีเทิร์น จากความหมายคำว่า6ถ้วยนั่นเองการปรับความเข้าใจยังมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ให้โอกาสกันนะคะส่วนคนโสดถ้ามองแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์คนเข้ามาจากคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะรักอาจจะเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนหนังสือก็ได้หรือเคยทำงานร่วมกันมาก่อน จากที่แบบ เคยทำงานแล้วก็แยกย้ายกันไปท่านอาจจะลาออกจากที่ตรงนั้นหรือ เขาลาออกไปก็ได้แล้วอยู่ๆอาจจะเหมือนกับ กลับมาเจอกันโดยบังเอิญเนี่ยอย่างนั้นเป็นโอกาสเป็นเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันของคนวันอาทิตย์แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่โอเค สำหรับเดือนนี้ของคนวันอาทิตย์ที่มีโอกาสเด่นในเรื่องของเงินด้วยราชินีเหรียญเพราะฉะนั้นเดือนนี้ท่านยังมีโอกาสรับทรัพย์โชคดีร่ำรวยเหมือนที่ดวง7ตัว พิสดารที่อาจารย์วางขึ้นมานะคะโอเคค่ะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ